จากที่พักนะคะ น้องนาเดียพาเที่ยวหน่อยค่ะลูกพาเที่ยว ไปเลยค่ะน้องนาเดียกับน้องนาวาพาเที่ยว
เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชอบที่สุดเลยนะคะ
ที่ชอบที่สุดนะคะ ที่ชอบที่สุดนะคะ อันนี้ห้องที่2นะคะ ห้องที่2นะคะ ใครจะมาแวะมาได้เลยนะคะ จัสมิน การ์เด้น นะคะ จัสมิน การ์เด้น นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโซนบรรยากาศที่แบบ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะเป็นแสงเผาของแสงของพระอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ น้องนาเดียพาเที่ยวค่ะ น้องนาเดียพาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะจ๊ะ ทางลงจ้ะแม่แม่จ๋า น้องนาเดียกับน้องนาวาพาเที่ยวนะคะ อ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย อ่ะ นี่นะคะ เรามาแบบ บรรยากาศดีมากอะทุกคน แบบเงียบสงบมากนะคะ ใครอยากได้บรรยากาศที่แบบเงียบสงบนะคะ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
วันนี้ค่ะจะพาไปดู ไม่รู้เขาตัดไปหรือยัง
อันนี้นะคะ นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะจ๊ะ โซนนั่งเล่นนั่งดื่มเบียร์จิบๆนะคะ นั่งแบบชมบรรยากาศกันนะคะ
มีหอยด้วยนะคะ นี่ค่ะหอย
นี่ น้ำแบบ สวยมากนะคะ มาแบบนั่งสงบแบบ คิดอะไรมาออกมาที่นี่ได้เลยนะคะ โอ้โห
ห้ามลงไปนะคะเขาบอก
คลื่นทะเลแบบนั่งส่องแสงพระอาทิตย์นะคะ
ทำไมอ่ะมันอยู่ตรงนี้นะ เป็นหินค่ะ
มาถ่ายรูปบรรยากาศนะคะ แบบสวยงามมากนะคะ ตรงนี้นะคะ เดินลงมาแบบเล่นน้ำแบบโขดหินนะคะ จะเป็นโขดหินแบบไม่ใช่หาดทรายนะคะ อันนี้ อ่ะน้อง
ถ้าเป็นน้ำแบบครับถ้าเป็นน้ำมันเป็นน้ำอะไรหลามครับ
ครับ น้ำอะไรครับ บอกสิครับ ตรงนี้ที่ไหนครับ ที่ไหน ที่ไหน บอกสิครับ
ที่น้ำต้น
จัสมินเกาะกูด บอกดิ จัสมินเกาะ
ขาว
ขาว น้ำขาวครับ
น้ำจากที่นู่นครับ
ก็ขาวที่นู่นครับ
หนูกงหลามครับ
ครับ บรรยากาศดีไหมครับ
มี อากาศจ้ามีเรือครับ
มีเรือด้วยเหรอครับลูก
ครับน้ำข้ามาโดดได้ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวน้องร่วงนะคะ
ครับ
ไหนบรรยากาศดีไหมคะบอกผู้ชมชี้
อากาศดีมากครับ
อากาศดีมากครับ
นี่มดครับ
มีมดด้วยเหรอครับลูก
ครับ เดี๋ยวมดขัดมานะ
โอ้โห น้องบอกเดี๋ยวมดกัดนะครับ
นั่นมดเยอะมากเลย
มดเยอะมากเลย
เรายังไม่พาไปดูห้องเราเลยทุกคนมานี่
ทุกคนมานี่ทุกคนไปดูห้องเราดีกว่าไปลูกปะทุกคนไปดูห้องเราดีกว่าค่ะ ไปน้องนาวากับพี่นาเดียจะพาไปดูห้องนะคะไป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 